สวัสดีทุกคนนะครับ เมื่อคืนนี้ Warzone Mobile ก็มีการอัปเดตคอนเทนต์ใหม่เข้ามานะครับผม ก็มีการปรับแก้อะไรต่างๆนะครับ โดยก็รายละเอียดก็จะมีดังนี้นะครับผม เนื้อหาใหม่นะครับ ชุดรวมดั้งเดิมของ Warzone Mobile นะครับ มีอาวุธและ Operator ที่ปัจจุบันมีเฉพาะใน Warzone Mobile เท่านั้นนะครับ การรวมกลุ่มที่ใช้ร่วมกันนะก็คือ Warzone สองจุดศูนย์ แล้วก็ Warzone อ่า เอ็ม ดับเบิลยู แอล แอล นะครับผม การปรับปรุงทั่วไปนะครับ ก็คือการแก้ไขทั่วไปนะครับที่ที่เขาได้ทำมาใหม่นะครับผม เพิ่มการฝึกสอนในการสวมใส่อุปกรณ์นะครับ เพิ่มการฉลองอาวุธนะครับ ปรับปรุงบทช่วยสอนตัวแก้ไข เอช ยู ดี นะครับผม ปรับปรุงเมนูการปรับแต่ง เอช ยู ดี นะครับ ปรับปรุงเมนูการแข่งขันการฝึกซ้อมนะครับผม แล้วก็โน้ตนะครับ ผู้เล่นอาจจะพบกับความสวยงามและตำแหน่งที่ไม่สอดคล้องกับเมฆควันพิษนะครับ เรากำลังพัฒนาเอฟเฟกต์นี้ในเวอร์ชันล่าสุด ซึ่งจะเปิดตัวในรุ่นต่อๆไปนะครับผม ต่อไปครับ ในส่วนของบั๊กนะครับผม แก้ไขปัญหาที่ผู้เล่นไม่สามารถผ่านหน้าจอเข้าสู่ระบบได้นะครับ แก้ไขปัญหาที่ผู้เล่นติดอยู่ในวังในวงหลังนะครับจากเสร็จสิ้นการแข่งขันฝึกซ้อมนะครับ แก้ไขปัญหาเมื่อเข้าคิวการแข่งขัน Battle Royale ผู้เล่นจะถูกส่งไปยังแผนที่ฝึกสอนที่ว่างเปล่านะครับ แก้ไขปัญหา Android ที่ทำให้เกมเป็นสีดำหลังจากที่ผู้เล่นปิดเมนูติดต่อเรานะครับผม ก็ประมาณนี้นะ ในการที่แก้บั๊กนะครับ แล้วมาดูในส่วนของข้างล่างนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะ การควบคุมแบบสัมผัสและการป้อนข้อมูลไม่ตรงแนว และไม่ตอบสนองในอุปกรณ์ Galaxy บางรุ่นนะครับ มีรุ่นอะไรบ้างนะ เอ ห้าสิบเอ็ด เอ ห้าสิบสอง เอ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ แท็บเล็ต เอส แปด นะครับผม เอส ยี่สิบ Ultra นะครับ Z Phone สอง นะครับผม อันนี้คือเขาแก้ไขนะ การควบคุมและสัมผัสนะครับ เมื่อผู้เล่นเลือกและปรับแต่งลายพราง พวกเขาจะถูกเตะกลับไปยังศูนย์กลางหลักนะครับผม ผู้เล่นบางคนติดขัดเมื่ออัปเกรด Battle Pass นะครับ การรีสตาร์ทแอปจะช่วยแก้ไขปัญหาไม่มีการใดไม่มีรายการใดสูญหายนะครับ ผู้เล่นสามารถค้นหาปาร์ตี้ผ่านอินเทอร์เฟซค้นหาปาร์ตี้ได้นะครับ หลังจากเล่นแมตช์ติดต่อกันผู้เล่นจะถูกเตะกลับไปที่เมนูหลัก หลังจากแตะที่ปุ่มซื้อ Battle Pass นะครับผม ผู้เล่นติดอยู่ในหน้าจอโหลดสีดำขณะพยายามดูการแข่งขันของผู้เล่นอื่นนะครับ เมื่อผู้เล่นส่งคำเชิญปาร์ตี้ ผู้เล่นผู้รับจะไม่ได้รับคำเชิญนะครับ ผู้เล่นไม่สามารถเข้าถึงเมนูโหลดผู้เล่นหลายคนผ่านทางโปรไฟล์ผู้เล่นได้นะครับ วิดเจ็ตสำหรับการตั้งค่าผู้เล่นหายไปเมื่อดูโปรไฟล์ของผู้อื่นนะครับ แชทไม่ทำงานแม้ว่าผู้เล่นจะเปิดใช้งานคุณสมบัตินี้ในการตั้งค่าแล้วก็ตามนะครับ เมื่ออยู่ในเมนู Q Strike ผู้เล่นจะไม่สามารถยกเลิกการเลือก Q Strike ได้ เมื่อผู้ใช้ Android เล่น Battle Royale ในโหมดใดก็ตาม โทรศัพท์จะเริ่มร้อนขึ้นจนกว่าเกมจะล่มนะครับ ลิงก์ร้านค้าจะไม่เปลี่ยนเส้นทางผู้เล่นไปยังหมวดหมู่อื่น หากร้านค้าเปิดอยู่แล้ว หลังจากที่ผู้เล่นตัดการเชื่อมต่อจากเพลย์ลิสต์ทั่วไป ผู้เล่นที่ตัดการเชื่อมต่อจะถูกแทนที่ด้วยบอทสองตัวแทนที่จะเป็นตัวเดียวนะครับ เฮ้ย อันนี้ก็เจ๋งอยู่นะ ผู้เล่นไม่สามารถเอามีดขว้างกลับมาได้หลังจากกำจัดศัตรูใน Battle Royale นะครับ มีดขว้าง อ๋อ ก็เหมือนกับไอ เวลาเรายิงล้มใช่ไหมเราก็ปามีดไปประมาณนี้นะ หรือเปล่า น่าจะใช่นะที่ผมคิดนะ หน้าจอโหลด Battle Royale มีข้อความไม่ตรงแนวนะครับ อันนี้ก็เป็นการอัปเดตคร่าวๆของเมื่อคืนนะครับผมใครก็อยากรู้เพิ่มเติมก็สามารถมาอ่านใน Discord ได้นะครับผม อันนี้ก็ผมก็แปลๆมานะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับ ก็มาดูได้นะ มันก็จะมีอีเวนต์ด้วยนะครับ ในส่วนของอีเวนต์เดี๋ยวมาอัปเดตทีหลังนะ โอเค เดี๋ยวเราไปลองดูในเกมนะครับว่าภาพจะสวยหรือเปล่านะ ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมนะครับ ผมเห็นว่าอ่ากราฟิกนะครับ เราสามารถปิดเปิดได้แล้วนะครับผม ตอนแรกมันจะมีแค่อันเดียวไงอันข้างบนนะที่ให้เราเปิดนะครับ ตอนนี้เราสามารถเลือกได้นะว่าเราอยากเปิดอะไรบ้างนะครับเนี่ยถ้าเราไม่อยากเปิดอันนี้เราก็ปิดไป เราไม่อยากเปิดอันที่สองเราก็ปิดไป อันแรกก็คือภาพสวยสุดนะครับ เราก็ปิดไปถ้ามือถือเราไม่ไหวนะครับ โอเค ของผมนี่ผมจะเปิดทุกอันเลยนะ เพราะว่า iPad ผมแรงอยู่แล้วนะ ก็ถ้าให้ผมแนะนำนะ ถ้าอยากจะซื้อมือถือเล่นเกมนะครับ ผมแนะนำว่าไปซื้อ iPad ดีกว่านะสำหรับ iOS นะ ส่วน Android ก็อาจจะเป็นพวกแท็บเล็ตอะไรพวกนี้ดีกว่านะครับ หรือว่ามือถือดีกว่า อันนี้ก็อยู่ที่ความชอบนะครับ ถ้าเราจะเล่นเกมเพียวๆนะ ผมแนะนำว่าเป็น iPad จะดีที่สุดนะครับผม ส่วนตัวผมก็ซื้อ iPad มาเล่นเกมโดยเฉพาะนะครับ ส่วนมือถือก็เอาไว้แบบโทรคุยอะไรพวกนี้เล่นเฟซอะไรพวกเนี้ยอาจจะมีเล่นเกมบ้างนะครับ เวลาเราไปข้างนอกนะ เราไม่สะดวกถือ iPad ไปนะครับ iPhone ผมก็ใช้ iPhone สิบเอ็ด นะครับ Pro Max นะ แต่ iPad ก็เป็น iPad Pro เอ็ม ทู นะครับผม ผมคิดว่า iPad เนี่ยมันดีสุดแล้วสำหรับการเล่นเกมนะ ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปลองดูภาพในเกมกันนะครับว่าจะสวยขึ้นไหม ผมจะเล่นในโหมดสี่คนนะครับ กดไป โอเค ตอนนี้เราก็ได้ห้องแล้วนะครับ ก็ภาพ ผมคิดว่ามันก็ เอ่อ สวยขึ้นนะ มันดูคมๆขึ้นนะ แต่ก็ไม่ได้คมขนาดนั้นดู ตัวนี้พวกแบบชุดอะไรพวกนี้ยังมนๆอยู่เลยอะ มนๆ กดทีมสี่ทำไมมีอยู่สองคนเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะดูก่อนว่าเขาโดดตรงไหนกันบ้างนะครับ อันนี้คือผม ผมว่าผมปรับสูงสุดนะ โดดนี่แล้วกันนะ อ๋อ เพื่อนจะลงตรงนี้เหรอ โอเค ได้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  เดี๋ยวเราลงกับเพื่อนนะครับ ทุกคนว่ามันสวยขึ้นไหม โอเค เดี๋ยวขอตั้งปุ่มแป๊บนะครับ อ่า เราหาปืน ปึ๊บ ปืนนี้ปืนอะไรอะ เดี๋ยวเราเอาสไนมาดีกว่า เดี๋ยวผมคิดว่าผมน่าจะเก็บมงกุฎนะครับ เฮ้ย เจอคนละ สวย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว มันมีดีเลย์ไอ้นี่ด้วยนะ ยิงแล้วแบบเสียงกระสุนไปก่อนอะ เอ้ย กระสุนไปก่อนแล้วเสียงตามทีหลังอะ ไป เฮ้ย แล้วอันนี้อยู่ไหนอะมงกุฎ อยู่แถวนี้เหรอ ขอเก็บแล้วกันนะ อันนี้มีปืนเท่ๆไหม ไอ้ไม่มีใครมาหาเรา เราต้องไปหาเขา เฮ้ย ยิงกันอยู่ อุ้ย ข้างหลังมีด้วย เอาข้างหน้าด้วย ไหนๆก็เดินมาแล้ว ตายไปเนี่ย อยู่ไหนอะ นี่ไง ยิงอะไรจ๊ะ ยิงอะไรจ๊ะไอ้หนุ่ม หมดยัง อันนี้คือต้องนั่งรอบหนึ่งนะ <laughs> เกมไปแล้วรู้ชอบให้นั่งตลอดเลย อุ้ย กดผิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอประตูเนี่ย อุ้ย เกินไป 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 อยู่ไหน เจอแล้ว เจอแล้ว เดี๋ยวก่อนนะไอ้หนุ่ม เดี๋ยวก่อนนะ อุ้ย อ๋อ เมื่อกี้ผมจะกางร่มติดอะไรอะ ติดระเบิดเหรอ อ๋อ ผมรู้แล้ว คิดว่าระเบิดผมเอาไว้ตรงนี้ดีกว่า เอาไว้ตรงนี้ดีกว่านะ เปลี่ยนไปเรื่อยนะตอนนี้ โอเค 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 เฮ้ย ผมคิดว่าการควบคุมอะไรพวกเนี้ย control ลากนิ้ว ผมคิดว่ามันคุมปืนง่ายขึ้นนะ ผมรู้สึกว่ามันคุมปืนง่ายขึ้นด้วย เฮ้ย อัปเดตใหม่รอบนี้คือเจ๋งมากเลยอะ ไม่รู้ว่าผมรู้สึกเองหรือเปล่านะ แต่ผมคิดว่ามัน เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วมาก โอเค เดี๋ยวเราไปหาคนต่อ อ้าว ภารกิจเราเสร็จแล้วเหรอ
Here's a buy station.
มีคนหรือเปล่า ตรงนี้ มาแต่คนไปไหนหมดเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะอยู่ตรงอ่าสนามเครื่องบินป่ะ อืมไม่โดน โดนแต่ไม่น็อก <laughs> โอเคสวย เฮ้ยโหลดเอาโดดเอ้ยโหลดเอาตกไม่ใช่โหลดเอาโหลด หมดยัง โอ้ย airstrike มา มาสิมาสิ มาสิมาสิ ยิงมาทำไม อุ้ย มามามาเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย หมดยัง ไปต่อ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  เฮ้ยเติมกอก่อน เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนตุ๋ย อะไรของเราเนี่ย นี่ ปืนเล็กคู่ใจ เร็ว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  เราต้องไปสนามบิน นานาชาติก่อน เฮ้ยมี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  เฮ้ย โอ้โห มังอาจ ลืมไปว่าผมลงรถอยู่นี่ หมดแล้วเหรอ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่ชุบตัวเอง นี่ไงยิง ยิงมัน ยิงมันยิงมันสวยโอ้ยแอร์ไตมา ใจเย็นไอ้หนุ่ม ใจหนุ่มใจเย็น ยิงฝั่งไหนเนี่ย สวย movement อะไรพวกนี้เขาเริ่มปรับดีขึ้นนะ พวก movement อะ แต่รถ รถเราพังแล้วเหรอ เอาโหรถพัง อย่างกับเครื่องบินพังเลย หายากหายเย็นจริงๆนะ คนเนี่ยโอ้ยน้อยเจอแล้วเจอแล้วไปใกล้หน่อยไกลๆยิงไม่โดน <laughs> มันเปลืองกระสุน เฮ้ยมันเข้าปั๊มมาเนี่ย มาสิ <laughs> กี่นัดแล้วอุ้ย ทุกคนลง สวย คือเมื่อกี้เรายิงไปกี่นัดอะโหหมดแม็ก ถ้ามีสโคปมือน่าจะโดนง่ายอยู่นะ มันไม่มีสโคปไงผม ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะเพราะไม่มีสโคประวังนะ น็อก อะไร ทำอะไรเพื่อนเราทำอะไรเพื่อนเรา ยิงหมด ซื้อซื้อ อ่า ยู เอ วี แล้วนะฮะ รวย เอ วี ใหญ่เลย ชิปละ น่ะ ไม่เก็บของอุ๊ย โอ้ย ตกใจหมด สวย เฮ้ย
Moving. Car marked.
ตรงนี้มีมงกุฎ ไปดิไปดิ ไปดิเพื่อน เร็ว มันเก็บมงกุฎหยามเราเรายอมไม่ได้นะ ร้อยเมตร ลุยลุยลุย มาครับ จังหวะนี้วิ่งมา ไปไหนวะ ในตึกในตึก โอ้โห ไม่ทัน ไม่ทันไอ้หนุ่มคนนี้เลย นี่ไง โอ้โห โคตรนิ่ง โคตรนิ่ง ปืนในแมปอย่างนิ่งเลย ไม่รู้ ยิงหมด น่าเหลือแต่บอทแล้วไหม หมดยัง
Mortar support incoming!
ยิงเล่นๆไปก่อน
Requesting recon at my location.
อุ้ย โอ้โห เรานี่นะเล่นหลัง
Requesting recon at my location.
อ้าว เงินหมดแล้วทีนี้ อุ้ย เอาผมขอวิ่งทางนี้เลยกัน โอ้เยอะจัด เยอะมากๆ เยอะแบบนี้ไม่มีใครสนได้ไงอะฮะ ทางไหนวะ ไปเร็วจัง วิ่ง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  เอ้า เจอแล้วเจอแล้ว สวย ไอ้หนุ่มคนนี้มันเอาด้วยเฮ้ย
Friendly U A V online.
เดี๋ยวปีนขึ้นก่อน อุ้ย แสงดับ มีอีกไหม แถวนู้นเหรอ
Requesting recon at my location.
ไปแล้ว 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 แตก แตก อุ้ย มีไฟมาเมื่อกี้ ทำอะไรวัยรุ่น วิ่งไปไหน วิ่งไปไหน อะไร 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 มาสิ อยู่ตรงนู้นอีกตัวใช่ไหม ตรงไหนอะ โอ้ย ยิงไม่โดน ยิงไม่โดน อุ้ย เรียบร้อย <laughs> ยี่สิบสี่ตัว แบบมัน ไอ้ที่มันถ้าแบบคนเยอะกว่านี้น่าจะสนุกนะ อันนี้มันบอทเยอะไปหน่อยนะครับ แต่ก็ถือว่าฝึกยิงได้นะ เราจะได้แบบคล่องๆ ชำนาญนะครับผม เหมือนเล่นใน พี ซี อะ โอเคครับทุกคน แต่วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เกี่ยวกับการอัปเดตเมื่อคืนนะครับผม ภาพก็คมขึ้นสวยขึ้นนะ เนี่ย ตอนนี้เห็นชัดละ iPad นะ ปกติมันจะแตกๆหน่อยนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาแล้วครับ สวัสดีครับ